แขวงทางหลวงเชียงใหม่ที่ 2 ต้องใช้รถเครนขนาดใหญ่ 2 คัน ยกต้นโพอายุกว่า100 ปี ออกจากทางหลวงหมายเลข 11 ใกล้แยกรินคำ อำเภอเมืองเชียงใหม่ ขึ้นรถบรรทุก เพื่อย้ายออกไปปลูกในที่แห่งใหม่ ตามคำสั่งศาลปกครองเชียงใหม่ ที่ให้กรมทางหลวงขุดล้อมต้นโพออกจากถนน พร้อมกับปรับสภาพผิวจราจร แต่เนื่องจากต้นโพมีขนาดใหญ่น้ำหนักหลายสิบตัน จึงต้องดำเนินการด้วยความละเอียด รอบคอบ และคำนึงถึงความปลอดภัย ขั้นตอนการเคลื่อนย้ายจนถึงนำไปปลูกบริเวณหน้าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเชียงใหม่ ห่างจากจุดเดิม 800 เมตร ต้องใช้เวลากว่า 8 ชั่วโมง
ตอนนี้เราก็ปฏิบัติตามคำสั่งศาลปกครองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะคืนสภาพพื้นผิวตามรูปแบบการก่อสร้างเดิม เดี๋ยวเราก็จะทำผิวคอนกรีตปิดนะครับ เพื่อให้รถสามารถสัญจรได้สะดวกตามแบบเดิมครับผม ครับผมแต่ว่าในอนาคตนะครับในอนาคตเราก็ยังมีโครงการที่ เราอาจจะมีการปรับปรุงพัฒนาเพิ่มเติม แต่ว่า เดี๋ยวเราต้องมีการศึกษารูปแบบที่เหมาะสมก่อน โดยรูปแบบเขาเนี่ยครับเราจะมีการทำการมีส่วนร่วมกับคนในพื้นที่นะครับ แล้วก็คนในจังหวัดเชียงใหม่
ผู้ทรงคุณวุฒิด้านสิ่งแวดล้อมและพัฒนาชุมชนท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ ระบุว่าที่ผ่านมาได้ออกมาคัดค้านการย้าย เนื่องจากต้นโพเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้า และเป็นต้นไม้หมายเมืองขนาดใหญ่ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ แต่ก็ไม่เป็นผล
มีความสะเทือนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ต้นศรีมหาโพธิ์ต้นนี้ถูกย้ายออกไปทั้งที่มีทางเลือกแล้วเราได้ออกแบบทางเลือกทางวิศวกรรมไว้เรียบร้อยแล้ว อันที่จริงถ้าจะพูดอีกทีด้วยหลักการด้วยเหตุผลในมิติด้านวิศวกรรมก็ตามนะฮะหรือ คุณค่าทางด้านศาสนาประวัติศาสตร์เนี่ยต้นโพต้นนี้ มีความสำคัญอย่างยิ่งนะฮะแล้วก็สามารถอนุรักษ์ไว้ที่เดิมได้ อันนี้เรายืนยันอยู่นะครับ แต่เราก็ต้องเคารพในการตัดสินของศาลปกครองนะฮะ
ปัญหาการขุดย้ายต้นโพเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2561 แขวงทางหลวงเชียงใหม่ที่ 2 จะทำการขุดย้ายออกจากพื้นที่เพื่อก่อสร้างขยายถนน แต่ถูกกลุ่มนักวิชาการอิสระในนามคณะกรรมการประสานงานอนุรักษ์แม่ปิงและสิ่งแวดล้อมออกมาคัดค้านพร้อมกับเรียกร้องไปยังคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ โดยใช้ภาพถ่ายเมื่อปี 2512 ที่เห็นว่าต้นโพมีมาก่อนบ้านเรือนและอาคารพาณิชย์ แต่มีประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ยื่นฟ้องต่อศาลปกครองเชียงใหม่ว่าเสี่ยงต่อการหักโค่นและเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ จนกระทั่งศาลปกครองเชียงใหม่พิพากษาให้ย้ายออก แล้วนำไปปลูกในที่ที่เหมาะสม พร้อมกับปรับสภาพพื้นผิวจราจร สมครางเครือบุญ ไทย PBS รายงาน